2และ10เฮ้ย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  โอ้950โอ้700โอ้10โอ้โห เอาล่ะคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะมาจองเว2เหมือนเดิมเช่นเคยนะงบ 1,000 ถ้วนนะ
可以看到你的牌了。
มา เบ็ด12เริ่มไปเลยนะเปิดเลยไม่ได้ไม่พิลีพิไลนะมาเลยนะอยู่ดีก็มาเลยนะจะบ้าบอโอ้ยมาไม่ตามเพื่อนอะไร ไม่เหงาหรือไงมาคนเดียวนะอะ บ้าบอลเชียวนะใครเข้ามาใหม่ลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมนะ ไม่กดแชร์ก็ไม่เป็นไรนะกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมนะ มามาคนเดียวอีกแล้วเฮ้ย โอ้โห เอา มา122เลยว่ะ เฮ้ย ไปมานะคูณ2มา8สวยงาม54เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย2ครั้งติดเลยว่ะเฮ้ยเอาว่ะ ยังไงฮะยังไงฮะเฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ย 1ปึ๊บ มันจะไปอยู่อะไรข้างล่างนะไอ อักษรจีนนะเอ้ยอุ้ย ให้ตกใจอีกแล้ว นี่12เลยนะเฮ้ย12เลยนะเฮ้ย เฮ้ยเบส12เลยเว้ย อะไรครับเนี่ย ล่วงมาดิล่วงมาดิล่วงมาดิเอ้ย เอ้ยลงมาดิล่วงมา บอกให้ล่วงมาไม่ล่วง ล่วงมา12ยังไงมาอีก12เฮ้ยไม่มาว่ะเป็น24เอา ยังไงยังไง 1.2เฮ้ยเฮ้ย7ปึ๊บไป ไม่มา อะไรครับเนี่ย ปึ๊บล่วงมา28เฮ้ยมา เฮ้ยโอ้ย มาว่ะเฮ้ย ตั้งตัวไม่ถูกเลย12ว่ะครั้งที่10ไหนเฮ้ยเฮ้ยวายมา3เลยโอ้300ฮัลโหลคูณ6โอ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างบนโอ้ยมันไม่แตกว่ะวายไอเวนเอ้ยขอไปคุณผู้ชมด้วย อินไปหน่อยโทษทีอินไปหน่อยอินเว้ยอินเว้ย โอ้ตกใจว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหตกใจเลย ลั่นโอนเลย โอ้ย สามอุ้ย300ไว้โอ้ย โอ้เสียดายมากเลยอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหเสียดายมากเลยอะไรวะเนี่ย ถามจริงๆเลยโอ้โห ยังไงฮะ ยังไงฮะ ตอนนี้5 4 3 2และ0เฮ้ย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  โอ้950โอ้700โอ้10โอ้โห เฮ้ย ทีเดียวเลยว่ะเฮ้ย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 มาว่ะ พันเลย1,076เลย super mega ไปเลยคุณผู้ชม เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย เฮ้ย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  เอ้ยมาว่ะแถมป่ะแถมป่ะ เอ้ย86มาแถม86คูณ6มาแถมว่าไม่มาคุณผู้ชมนะ2555ว่ะคุณผู้ชมนะรวมทั้งหมดนะ โอ้โห เอาว่ะรับรางวัลไปเลย1,929นะคุณผู้ชมนะโอ้โหโอเค1,959นะคุณผู้ชม โอเค อันนี้ต้อง โลภมากไม่ลาภหายนะคุณผู้ชมนะโอ้โหได้กำไรพอสมควรเลยโอเค ชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปจะเป็นทุนเท่าไหร่งบเท่าไหร่นะต้องขออภัยที่คลิปมันสั้นไปด้วยนะครับผมนะ โอเคไปโลภมากไม่ลาภหายทุกคนนะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมนะสวัสดี ครับ